สวัสดีครับพี่น้องชาวยูทูบสุภูสุคนครับ เกียร์เด็กๆก่อนครับโอ้มันนี่กินท้องไข่เลยครับ เกียร์เด็กๆกัน ก่อนที่ไป ธุระต่อไปครับ จะมีหยังให้พี่น้องได้ชมได้ฟังมื้อนี้ก็ค่อยติดตามเบิ่งเด้อครับเด้อ เกียร์เด็กๆซะก่อน เกียร์เด็กน้อย กินจังไปว่าเป็นอีอ้วน ไอ้หูเติงหูเติงหน่อยยังไงหูเติงหน่อยไปกินน้ำพ่อ หูเติงหน่อยไปกินน้ำเอี้ย นี่กินน้ำเอี้ยกินน้ำอ้าย หัวไรว่างานครับผมฝนตกครับฝนตกครับพี่น้อง ตกตลอดอยู่นี่ ให้ลูกกินน้ำบักลิโอ ให้ลูกกินน้ำเด้อ ไอ้ตัวน้อยไปแจมน้ำเขา อีเรื่องกินไปก็เป็นแล้วครับผมท้องไข่ ท้องไข่ไปก็เป็นแล้วมดแดงกัดดัก อิ่มมาบ้านี่ อิ่มดีเป็นยัง นี่แม่เพิ่นครับแม่เพิ่นตัวน้อยๆ ตัวเล็กๆมัดกัดหลาย ฝนตกใส่ผักว่าตะเกียบผมครับพี่น้องโอ้ยคุณ ว่าตะเกียบบักบวบ นี่บัก ปองแป้งครับปองแป้งปองแป้ง ผมซ่อนวัตเกตพี่น้องกำลังงาม วัตเกต แดดออกแล้วพี่น้องเอ้ยบัดแดดออกแล้ว ครับหอมก็งามครับหอมก็งาม ฝนตกนี่อีหยังก็งามเนาะพี่น้องเนาะบ่ค่อยได้หดเด้ครับ นี่บ่ค่อยได้หด ตัวเล็กๆตัวเล็กๆจอดกองกันอยู่บ้านแล้ว พอไปพอมาครับพี่น้องบ่มีงามคือเพิ่นหรอกครับ บ่มีรถงามคือเพิ่นดอกจังนี่ละ เจ้าคุณปูล้วนๆครับ รุ่นที่เขาว่าใส่แล้วครับพี่น้อง ผมใส่ผู้เดียว แต่นี่งามงามเลยพี่น้อง บักบัวบักปองแป้งนี่ไหมปองแป้งบักงูเหี่ยว โอ้ยยังนะครับผมมักก็ว่าตะเกียบว่าตะเกียบนี่งามปลูกสุดถักกระถางเลยครับพี่น้อง คนเอามาทิม แตงไทย ขึ้นข้างแต่ที่เป็นหมากบ่เป็นได้3หน่วยครับพี่น้องนี่ แตงไทยยักษ์ เสียวพันธุ์มันอยู่ครับนี่ นี่ แตงไทยยักษ์ หนึ่งหน่วยหนึ่งหอยอยู่ตรงนู้น จะได้หลายหน่วยบ่นี่หน่วยหนึ่งกำลัง เป็นหมากขึ้นข้างเพิ่นขึ้นข้าง ลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งซื่อๆดอก ว่านเล่นๆทิ่มไปกินแล้วก็ว่านไหมครับ กินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กิน หอมบ่นี่ เหลือกินผมก็มาเหน็บนี่ พอได้ใส่ทอดไข่พอได้ใส่ลาบปลาดุก ข้าวโพดบัดพี่น้องข้าวโพดเป็นไง ฝักงามบ่ บ่ค่อยได้รดน้ำเลยครับนี่ บ่ค่อยได้รดน้ำเฮ็ดเล่นๆซื่อๆพี่น้องเฮ็ดเล่นๆ โอ้ยข้าวโพดขาวครับ เป็นจั่งใดบุ มันแม่นสิแก่แล้วบ่นี่ กัน โอ้สิแก่แล้วครับสิแก่แล้ว ในสิแก่แล้ว ต้องให้ ดอกเพิ่นแห้ง สายไฟ บักพริกนี่ผม หักต้นมันออก แล้วก็เอาขีดอัน เศษถ่านที่เราใส่แล้วนี่ขี้เถ้า มาใส่แล้วก็เกิดใหม่ครับพี่น้องปงใหม่ ได้กินอีกอยู่ปลูกแล้ว3 ปีแล้วครับต้นนี้3 ปี4 ปี3 ปีแล้วนี่ ได้กินอีกคือเก่าครับ นี่ ฝักใหญ่ๆนี่ครับใหญ่ๆใหญ่ๆข้าวโพดขาวไหมครับคือฝักใหญ่แท้พี่น้อง ซุมนี้เบิดผมสิเอานั่นมาลงครับบัดนี้ ไถ ปลูกอ้อมไปเบิดละ พอได้กินพอได้แจกพี่แจกน้องใส่แกงหน่อไม้ จะเอาข้าวโพดเหลียงมาลงครับ พุ่นน่ะมีแต่ฝักใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย แต่ฝักใหญ่ๆ ตัวเล็กมาทำไม ฮะกินแล้วหามึงเหี่ยวติบัดนี้ โอ้ยขี้โผหน่อยขี้โผหน่อย ใบกะเพราพี่น้องใบผักอีตู บักเขียใหญ่ๆบักเขีย เขียใหญ่ๆ อันนี้ดอกไม้ครับดอก นี่ มะลิใหญ่ให้หยังบ่ผมบ่รู้ แฟนมาปลูก มะละกอก็เริ่มใหญ่แล้วเริ่มใหญ่แล้ว อันนี้ ที่ผมบอกยังผมลืมแล้วล่ะ มดแดงกัดลูกผมลำบาก ไปพาไปเบิ่งพี่น้องไปเบิ่ง ต้นองุ่น เอาหญ้าไปงัวกลับมาแล้วครับ บ่ได้ถ่ายเบิ่งพี่น้อง หญ้างัว นี่ผม ปลูกต้นนี่เอาห่มมันผมอยากได้ห่มคือเพิ่นนี่ ต้นหยังครับต้นแผ่บารมีบ่ นี่มันสิห้อยนี่ เฮ็ดหม้องจอดรถเป็นห่มจอดรถครับ นี่ครับพี่น้ององุ่นเกิดดอกอีกแล้วเกิด แตกยอดอีกแล้วครับฝนตกแตกยอดเลย แตกยอดออกดีครับ ดอกมะลิหอมหอมพวกพี่น้อง มะลิไง ปลูกใส่เหง้าองุ่นเลยผม ปลูกซุแนว นี่ปลูกซุแนว นาพอเพียงบริการ นาพอเพียงครับนี่ พอเพียง นี่ครับ เป็นฮ่ม เป็นฮ่มดีแล้วพี่น้อง เป็นฮ่มดี เป็นหยัง เป็นฮ่มดีคือหยังนี่ นี่ ปลูก แต่เสาผมมันสิได้โดนนะ เสาอันไม้ยูคานี่ แต่ก็แน่นอยู่ดีครับ เพราะมันเป็นเคียมันก็ยึดไว้ดีแหละครับ เคียบักใหญ่เด้พี่น้อง ผมสิปลูกเบิ่งว่ามันสิได้โดนปานใดครับ ว่าสิได้โดนปานใด มันจั่งสิตายนะ อันนั้นต้น เจ้าเอิ้นต้นหยัง ผมเอิ้นบักหัวทหารครับ หัวทหารมันเป็นหมวก คือหมวกทหารครับพี่น้อง อันนั้นตะลิงปิง ตะลิง ว่ามันตะลิงปิง หมากอิหยัง มะนาวโห่ มะนาวโห่ พี่น้อง มะนาวโห่ ดกบ่ครับ ผมตั้งขึ้นมาเลย ตั้งขึ้นมาแล้ว เป็นมะนาวโห่ ส้มแฮงพี่น้อง สวยๆ งามๆ งาม หมากมีแต่หน่วยใหญ่ๆ พี่น้อง ผู้ใดสิมาเอากินส้มมาเอาเด้อครับเด้อ นี่นะ มาเอาไปกินส้ม มาเอาไปกินส้ม ม่วงหาวมะนาวโห่ มะม่วงหาวมะนาวโห่ ฮิฮิ ม่วงหาวมะนาวโห่ งามอีหลีครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สิมีหยังมาให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวไปงานแจกข้าวน้องกันครับมื้อนี้ จักหน่อยครับ อาบน้ำอาบในแล้วก็สิไปครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามนำเด้อครับ เกษตรสายฟ้าคือเก่าครับผม ขี่กันหลนๆ จังซี่ล่ะครับ จักว่าเฮ็ดอิหยัง จักว่าถ่ายอิหยังให้พี่น้องเบิ่ง จักเข้าใจบ่เข้าใจ อันนี้ก็ขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อ ทั้งในประเทศและต่างประเทศครับผม คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ขอพี่น้องมีความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าไข้ ร่ำๆ รวยๆ เบิดหนี้เบิดสินสู่ผู้สู่คนครับผม สวัสดีครับ